บอม น้องไม้อยู่กับป้า เออ ซอยน้องแน่ น้องอยู่กับป้า อันพ่อกับแม่น่ะบ่อยู่ พ่อบ่มี แม่นบ่สะหนุ่ย เออ พ่อกับแม่น่ะบ่ได้อยู่นำ อยู่กับป้า ป้าเลี้ยง เออ อันนี้ก็คือบ้านน้องอยู่นี่ ป้าเลี้ยง
ไม่แม่นบ่
แม่นหั้นแหล้วลูก <laughs> น้องเว้าบ่ค่อยฮู้เรื่อง น้องพูดไม่รู้เรื่องเนาะ
ไม่แม่น
เออ ไม่แม่น
ไม่แม่น ไป
เว้าได้คำสองคำ อันนี้คือน้องเนี่ย ตะลิตน โอ้ย อันนี้คือบ้านน้องอยู่นี่ อยู่ตามสถากรรม ตามมีตามเกิด บักหล่าอยากได้หยังแน่ลูก อยากได้หยัง ฮะ
รถ
อยากได้แต่รถ
รถโม่
อิหยังเกาะ
รถโม่
รถโม่ มาโม่ปูนโม่ทรายขายเนาะ โอ้ โอ้
เกิดเด้อ
ฮะ
เกิด